ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีก หนึ่งสายพันธุ์นะครับมะม่วงในสวน ของบ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ วันนี้มา นี่เสนอ เขียวเสวยครับ เขียวเสวยต้นนี้ก็อายุ เข้าสู่ปีที่สามแล้วนะครับ แต่ปีที่ผ่านมาไม่ให้ผลผลิตนะครับ ปีนี้เป็นปีแรกที่ให้ผลผลิต ก็มาเจอปัญหาแล้งอยู่ช่วงหนึ่ง ครับ แต่เด็กก็ได้ครับ ได้เห็นผลผลิตของเขา ก็เลยรู้ว่าเป็นเขียวเสวยนะครับ ดูจากใบก็ดูไม่ออกหรอกครับ นี่ครับ สภาพพอก็ให้น้ำ เพราะว่าพอมีลูกนะครับ เขาก็จะยิ่ง ซุดเข้าไปใหญ่นะครับ คือต้องการน้ำ นี่ครับเขียวเสวยต้นนี้ให้ประมาณสิบลูกนะครับ ต้นใหญ่พอสมควรนะครับ แต่ให้ลูกอยู่ที่สิบลูก นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ เขียวเสวยที่สวนมีอยู่ สี่ต้นนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ครับมาสู่ต้นที่สองแล้วนะครับ ที่เห็นผลผลิต สี่ต้นที่ว่าคือผมเห็นผลผลิตแล้วนะครับ ผมถึงนับว่าได้ว่าสี่ต้นนี่ครับเขียวเสวยต้นที่สองครับ นี่ครับต้นนี้จะเป็นทรงพุ่มนะครับนี่ลูกเขาครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แม่ต้องมาห่อถุงตอนเช้าๆนะครับ ถุงที่ห่อก็ตัดก้นนะครับ เพื่อที่กัน น้ำไอน้ำ เหงื่อที่ขังนะครับ ต้องตัดปลายก้นด้วยนะครับ นี่ครับแม่วลีจะตัดปลายก้นเจาะรู นี่ฮะ เขียวเสวยครับ พันธุ์นี้ก็ ต้นนี้นะครับ น่าจะมีอยู่ประมาณ ยี่สิบลูกครับ เขียวเสวยต้นนี้ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีก ต้นนี้ก็สองปีเข้าปีที่สามเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีก ต้นต่อไปนะครับ นี่ครับต้นต่อมาครับ เขียวเสวยอีกแล้วครับ นี่ครับต้นนี้นะครับต้นนี้ก็อายุสามปีมะม่วงโซนนี้จะปลูกพร้อมกันทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับนี่ลูกใหญ่แล้วนะครับ นี่ลูกใหญ่แล้ว ห่อด้วยนะครับ ลูกเบ้อเร่อเลยแต่ต้นนี้ก็ได้ประมาณสัก สิบลูกครับ ข้างบนก็จะเป็น เสาวรสนะครับที่มาขึ้นอยู่ก็ปล่อยไว้เพราะว่าเขาก็มีติดลูกให้เราทานด้วยนะครับนี่ครับเขียวเสวยอีกลูกหนึ่ง นี่ ผมจะบอกว่าเขียวเสวยนะครับเป็นผลไม้เป็นมะม่วงที่ เศรษฐกิจอีกมะม่วงหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาจะ แก่ช้านะครับ แก่ช้าแล้วก็ แถวต่างจังหวัดแถวบ้านผมจะชอบทานกันนะครับ จะหาซื้อมาทานกัน เพราะว่าเวลาเขาแก่เต็มที่แล้วนะครับ แก่จัดแล้ว สามารถที่จะเอามาทานเนี่ยอร่อยมากครับ นี่นะครับเขียวเสวยต้นที่สาม อันนี้อีกต้นหนึ่งครับ ต้นที่สี่ครับ ที่ติดลูกนะครับ นี่ครับโอ้โหอันนี้จะทรงต่ำเหมือนกันครับทรงพุ่ม นี่ครับเขียวเสวยต้นที่สี่ นี่นะครับ นี่ครับรูปทรง นะครับผมก็ตีรวมเป็นเขียวเสวยเลยนะครับมันเป็นสายพันธุ์ที่แยกย่อยออกมาอีกนะครับเห็นแม่บอกต้นนี้เยอะครับ ต้นนี้เราจะให้เขาสูงนะครับแต่มันก็ เราก็ทำไม่ได้นะครับ <laughs> เขาก็จะ อย่างนี้แหละครับรอดูช่อกิ่งที่จะเป็นช่อกิ่งที่ แทงสูงขึ้น ก็อย่างเงี้ยฮะเนี่ยฮะก็ตายครับก็เหี่ยวไป ก็กลายเป็นโค้งเตี้ย พยายามจะให้สูงขึ้นอย่างนี้นะครับเพราะว่าเวลาติดลูกแล้วมันเป็นลักษณะนี้ครับ มันห้อยลงกับพื้นเลยครับ นี่ครับ ต้นนี้ได้เยอะครับ กิ่งเขาเยอะแต่กิ่งดีครับนี่ครับ นี่นะครับ ก็ ไม่ต่ำกว่าสามสิบลูกครับแล้วก็อีกต้นหนึ่งครับต้นโตครับ ต้นที่ห้านะครับ สรุปแล้วห้าต้นครับที่ให้ผลผลิตนี่ครับ นี่ต้นนี้ ทรงสูงครับ อาจจะแดดจัดนิดนึง นี่ฮะเขียวเสวย นี่ครับ ติดโลกนะครับ นี่ ก็จะสลับกันนะครับแม่ก็ห่อ นี่ฮะก็จะมี <laughs> นี่ด้วยนะครับ แบบนี้ก็มีนะครับซื้อมา ห่อ แบบถุงก็ห่อนะครับนี่ครับการห่อ สลับกัน ดกครับเขียวเสวยต้นนี้ก็ สามปีเหมือนกันแล้วก็ ลูกโต ให้ลูกเยอะอยู่ครับต้นใหญ่ต้นสูง นี่ครับต้นนี้ก็ เกือบร้อยลูกอะครับเขียวเสวยตอนนี้ ที่บ้านขายอยู่โลละ สามสิบบาทนะครับ ชั่งกิโลแล้วนะครับตอนนี้ โลละสามสิบบาท นะครับ ก็ที่สวนมีอยู่สี่ต้นห้าต้นครับมีอยู่ห้าต้นที่ติดลูกแล้วนะครับ คือติดลูกผมถึงจะรู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรนะครับ ตอนซื้อต้นมานี่พ่อเป็นคนซื้อเพราะว่าผ่านไปสองสามปีแล้ว บางต้นแกก็ลืมนะครับ นี่ครับ มีอยู่ห้าต้นครับเขียวเสวยครับ โอเคทุกท่านเข้ามาติดตามช่องของเรานะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตาม อย่าเพิ่งเบื่อนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู สายพันธุ์อื่นๆอีกครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ